อยู่นำข่อยนี่ละมั้ง
เอ อเอาใส่ผักคุณตูเจ้าเอามาจะใส่ผักคุณตูเจ้าเขาเมีย
โอ้ย
มันก็ผู้งามคือเจ้า <laughs> เฮ้ยรุ่นเดียวกันกับเจ้า <laughs> โอ้แกงต่อ
มันรัวรุ่นข่อยเนาะ
มันก็หอมแล้วเนาะเอาเด็ดเจ้าที่ใส่เหมือนเลยตีเดียวนี่
ใช้หมดแล้วก็เสียดาย
เสียดายเออเอาเอาคือบ่ใส่ฮอตนี่มันโหลด
ตัวนี้ก็ก็จะไปปลูกไว้ตัว
เนี่ยโอ้ปลูกอีกตั้งหาก
อืม
เอออาหารโคกครับ แกงต่อเส้นน้องไม่สมในไม้ยังไดต่อ ไปเอามาตัววะติ คือเก่งแต่คนแม่
ปลูกเอาติ
ต่อ
เออ
บ้านเจ้าจะพาปลูกบ้าน หน่อไม้คืออยู่แต่หน่อไม้ก็แม่นบ่บ่ <laughs>
ทำไมข่อยก็ไปลัก
อืมเออเว้าไป
อืม
ปลูกอยู่หน้า
บ่อึดบ่อยาก
บ่อึด รักเจ้าของ
รักเจ้าของเรียบร้อยจ้า
เรียบร้อย เออ เขาเขาง่าย
ข้อยไปปลูกก่อนบัด
เจ้าสิเฮ็ดหยังบัดนี้
ข้อยก็มอดไว้
สิมอดไฟเอาบัดก็สิไปปลูก เมืองครับแจงต่อ อื้อหือสุดยอดเลยครับ สุดยอด โคตรละ มันหนักสมหนักหวานหนักเปรี้ยวนี่จะซิบไปนี่ เออพี่น้องเอ้ย แกงต่อ แซ่บอื้อหืออื้อหืออื้ออื้ออื้อเบิ่งหน้าตาอาหารป่า ของแท้เลยเออเออเออเอ
ป่วย
อ